สวัสดีค่ะ บ้าวสวรรค์ขับรถนาที <laughs> มื้อนี้สิพาไปไสหนอ พาไปไหนคะ
สวัสดีครับผมเอกพี่น้องเนาะ วันนี้ วันนี้อากาศฝนกำลังจะตกแล้วพี่น้องเนาะ
อากาศแบบยังดี วูนมืดตึม
ฝนกำลังมา มากัน ทางไปที่ไหนนะ อ่า จังหวัดชลบุรีครับพี่น้อง
ชลบุรี ไปเบื้องบ้านจ้า
ที่พาพาพี่น้องไปไปสร้างบ้าน
สร้างบ้าน รอติดตามนะพี่น้องว่าบ้าน
สร้างบ้าน สร้างบ้านโมเมนบ้านคนอยู่นะพี่น้องเนอะ
บ้านอย่างน้อ
ไปสร้างบ้านให้ ให้นกเนาะ
ทาง
ที่สร้างบ้านให้นกอยู่นะพี่น้อง
เป็นธุรกิจอีกแบบหนึ่ง
พี่น้องเคยเห็นบ่ล่ะ บ้านนกไหม
บ้านรังนก
ไปไปไปเคยเห็นบ้านนกบ่
บ้านรังนก
นี่ล่ะเดี๋ยว ผมจะพาไปเบิ่งว่าบ้านนกมันเป็นจังไดเนาะ พี่น้องหลายๆคนน่ะจะยังบ่เคยเห็นเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ว่าบ้านบ้านรังนกมันเป็นจังไดเนาะพี่น้องปะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องปะ
ไปเลยไปเป็นทาง go to
นี่กำลังจะ ออกจาก บ้านเนาะพี่น้องเนาะกำลังจะไปเด้อ
เสียงฝนบ่
บ่รู้ว่าสิฮอดจักโมงล่ะพี่น้องเลย
ตอนนี้เที่ยงครึ่ง
นะครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้องถึงจุดหมาย เป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง ดูดอกหน่อไม้พี่น้อง ดูหน่อไม้ บรรยากาศดีพี่น้องนี่สวนนี่ป่าครับ ดู ครับ ดูบรรยากาศรอบๆเลยพี่น้อง หน่อไม้เต็มเลยพี่น้อง อันนี้เป็น โฮมสเตย์ของเราจะนอนวันคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือโฮมสเตย์นะพี่น้องเนาะ เห็นปะ บรรยากาศรอบๆได้เนี่ย สวยงามเลยพี่น้อง กอไผ่ ปูนทางมุมนู่นอ่ะ กำลังสร้างบ้านนะพี่น้องเนาะ สร้างบ้าน
มาเร็ว
บ้านรังนก
ไปดูไปดูการก่อสร้างบ้านรังนกกัน
โมเมนบ้านคน เออ
ธุรกิจ ร้อยล้านก็ว่าได้นะตอนนี้ งานเยอะมากเลยคิวงานแบบ
อืม
เอาไม่หวัดไม่ไหวเลยนะตอนนี้
เป็นบ้านบ้านรังนกแม่นบ่
แม่นบ้านรังนกทีมงาน
บ้านนกเนาะ
ทีมงานเขาพ่อๆเลยตอนนี้
พี่น้องเคยคงก็เคยกินอยู่เนาะรังนกเนาะ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามันมาจากไสเนาะ
รังนกที่เขาขายในเซเว่นอะไรนั่นแหละ
อ่า ที่เป็นขวดๆแม่นบ่ เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศรอบๆไป
มีหน่อยวะ
ไปเบิ่ง กำลังวางเนาะพี่น้องยังบ่ทันได้แล้วนะ เดี๋ยวทันแล้วแล้วก็สิพาไป ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเฮ้ยต้องไปทางนี้เปล่า มันรกเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตล็อกรถก่อนนะพี่น้องนะ เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวข้ามไปเบิ่ง ทีมช่างนะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง พ่อสวัสดีครับ ครับ
แค่ไม่มีบัตรหลังนกอยู่นี่
อ๋อต้องรื้อเฮ็ดใหม่แม่นบ่
เนี่ยรื้อออก
เฮ็ดโครงใหม่นะ
อันนี้สิเป็นบ้านนกแล้วนี่
ทั้งหมดเลยมันยาวฮอดพุ่นน่ะ
เฮ็ดบ้านนกเลยบัดนี้
อ๋อที่วางโครงไว้นี่บ่
แม่นบ่ วางถังไว้มึงอยู่ซื่อว่าสิใส่จักเม็ดจักเม็ดมันอยู่จักเม็ด้
โอ
แล่นจากกรุงเทพมานี่จักจักกิโล
ประมาณร้อยกว่าโลครับ
ร้อยกว่าโล
ใบตัดพอบ่
หน่อไม้
มามามาให้จมห้องเคลียร์
อ้าอยู่
ยากันยุงมีอยู่เลย
บ่ได้ซื้อมานำ
อยู่ใน รถ
บ่บ่บ่ ผมใส่มันเอา ไป
โอ้เหล็ก
ขนมหวานว่าสั่นนะเพราะว่า
ไอ้เหล็กนี่เพิ่นเพิ่นให้เอาไปถิ่มเลยบ่
บ่แล้ว
เอาไว้แถวประเทศ
เอามาต่อไปเฮ็ด
อ๋อมาเฮ็ดคือเก่าบ่
เฮ็ดคือเก่า
อ๋อนึกว่าเขาเจ้าให้เอาไปถิ่มเลย นี่ล่ะพี่น้อง
เอาก็พากันหามเนาะก็บ่ได้แยกล่ะ อืม
อ๋อแสดงว่าบ่มีหลังคาแม่นบ่
บ่เขาเจ้าเฮ็ดขึ้นไว้ซื่อๆเฮ็ดโครง
เฮ็ดโครงขึ้นไว้ซื่อสิเฮ็ดรีสอร์ทน้อย
เฮ็ดแบบเรือนน้อยจั่งซั้นล่ะ
เออ
บัดนี้เอาไปมามาเปลี่ยนเฮ็ดบ้านนก
คือบ่เห็นนกบินนกเซิน
บ้า
นั่นแหน่น่ะนั่นแม่นเด้นั่น
นี่
พวกพุ่นเต็มเบิดแม่เห็นบ่นั่นมีแต่นกนี่เบิดแล้วหลายส่ำนี้นี่
ฮะ
นั่นน่ะแม่นบ่แม่นนกพวกนี้เนาะ
แม่น
โอ้หลายดิ ผมว่าหลายดินี่โซนนี่ ป๊าพุ่นเธอเบิ่ง
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
อา
มันป่าพร้าวหลาย
ต้นพร้าวนี่แฮ่งมัก
ขันบ่ออกเลยติ กินบ่ก็กินบ่ได้
อันนี้ทีมช่างมาจาก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง
บ้านหลังนี้เท่าใดพ่อ
เนี่ย
นี่
วังหกแสนนี่ล่ะ หกแสนสี่
เหมา
อืม
เหมาค่าโตเลยหกแสนสี่
เหมาหกค่าโต
อ๋อคือคือต้องก่อโครงเฮ็ดหลังคา
แม่นเหมาหมดทุกอย่างอุปกรณ์ไม้เตียงอิหยังของเราหมด
ครบเสร็จ
นี่สนใจติดต่อได้
<laughs> ช่างนะช่างเคนเนาะพี่น้อง <laughs> เนี่ยเห็นบ่
บ้านรังนกจังหาร สนใจติดต่อได้
เนี่ย เนี่ยเนาะใครสนใจเนาะ
เบิ่งแน่ล่ะห้างมันสิลงเด้ล่ะ
ใครสนใจได้พี่น้องนะติดต่อได้นะพี่น้อง ทีมช่าง ระดับมืออาชีพ เห็นว่าพี่น้อง เอา แม่ครัวอยู่ใส่ล่ะ
ไปซื้อของ
เอารถยังไป
ไปน้ำเจ้ามั้งมันขนาดอยู่
โอ้ <coughs> พี่น้องข้างหลังก็โหจะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ครับพี่น้อง เป็นป่าสวนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เดี๋ยวพาพี่น้องเลาะเบิ่งทางนี้ก่อนเด้อ ป่าไผ่ มันก็ป่าไผ่โอ้บรรยากาศดีแต่ว่า เออ นะพี่น้อง ไม้ไผ่ป่าไผ่ ขึ้นเต็มโอ้ตรงนี้มีกระท่อม กระท่อมร้างเลยพี่น้องเนาะ เห็นปะ ตอนนี้ก็สวนมันนะพี่น้อง สวนมันโอ้ ร่มรื่นดีขนาดนะครับ เนี่ยนะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศรอบๆด้วยพี่น้องเนี่ย งามขนาดนี้ครับ ร่มเย็นดี อย่างนี้พี่น้องเนาะกันมา สร้างเสร็จแล้ว ที่มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องอันนี้คือวันแรกที่ทำการ ก่อสร้างเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ ทีมช่างก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าคนหกคนเนาะพี่น้อง ครับ นี่เป็นขั้นตอน ตอนรื้อนะครับพี่น้อง ทีมช่างกำลังรื้อครับพี่น้อง ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำเก่าเนาะ แม่นบ่
อืม
เนี่ยเขาวางโครงไว้ห้องน้ำเนาะ
อืม ห้องน้ำอยู่เบื้องบนดาดฟ้า
<laughs> ไม่ไม่ อันนี้เขาทำเป็นชั้นข้างบนเฉยๆ เขาทำเป็นบ้านแบบ
โมเดิร์นข้างบน
เออโมเดิร์น
เออ
ตุ๊กแกเหรอ ทีมช่างกำลังจะหารือกันอยู่นะครับพี่น้องว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เพราะว่าต้องใส่เหล็ก
อืมนี่นะผู้คุมงาน นั่งอยู่เนี่ย เนี่ยผู้คุมงาน
ระวังเด้อยังมันลงอ่ะทับขาของเนี่ย แน่นบ่ล่ะ
ต้องไป
ไอ้ชงออกไอ้เพียงออก ไอ้ชงเฮ็ดน่ะ งัดเลยชงคือแบบนั้น
โอ้โห อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ยังเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง <laughs> พอระวังได้น่ะ
แต่ว่ามันดีดใส่เด้อพอ
เพราะว่าจะมีขาตอนนั้นยันอยู่
ตุ๊กแกตุ๊กแกยังอยู่เลยตุ๊กแก
ใส่แล้วตัดเลยบ่ได้บ่ สนิมอะ
จังคือขาหัวขาควายใช่ปะ ฟาดเราฟาดเราด้วย
ให้บ้านไหนวะ ให้บ้านไหน
ใช่ป่ะ
ฮะ
สวนทางกันคอยไหม แล้วมันเป็นเคยบ้านนั้นสวนบ้านนั้น
ให้ไหนวะ
สวนนี้คล้องไหมทางกัน ทิศตะวันออก
ส่วนไหน
เห็นบ้านกูเห็นคอไก่ปะ
เออ
ยับไปหันน่ะ
มีอยู่บ่ มีเฮียนคนอยู่บ่
บ่มีเห็นแต่ว่ามีสวนน้ำอยู่หัน แต่กูจะบอกว่ายี่ค้อนยี่ค้อนมันก็จะพูดจักอีก
เหรอ
อืม
เออบอกบอกมันซื้อนมเปรี้ยวมาให้นำเนี่ย
ทันบ่ล่ะ แถวนี้ร้านค้าใกล้บ่ล่ะ
โอ้ยก็พุ่นแหละหมอเขาเข้ามาพุ่นแหละ
<laughs> เห็นแล้วพี่น้องหนองปลาให้หนองปลาอยู่
บอกบอลบอกว่าให้ซื้อนมเปรี้ยวมาให้แหน่
อันนี้บ่อยากบ่อยากเข้าไปใกล้เนาะพี่น้องช่างกำลังทำงานอยู่นะพี่น้องเลยถ่ายให้เบิ่งไกลๆ ทางพุ่นก็ตัดหญ้า เป็นนกบินหลายหลายเนาะ นกบินเต็มอยู่ข้างบน